ฉัน มาจากอีสาน ลานธรรมแห่งนักบุญ นำดอกสเรเตมาฝากคุณ หอมกลุ่นละมุน แด่คุณด้วยหัวใจ บ้านฉันเป็นที่ราบสูง สูงด้วยแผ่นดิน สูงด้วยจิตใจ มีสุขด้วยธรรมภายใน ยิ้มสวยแย้มละไมยิ้มให้กับทุกคน เป็นดินแดนแห่งนักปราชญ์มีธรรมชาติอันตรการ เราทิพย์พิมานสถาน แดนสรานของ
ส่วนตัวเรานั้นเป็นแค่แมวพอใจแล้วพอเราไม่มีปัญญาอยากสอกหา แม่สวยบ่ได้คือ อิจฉาเขา หัวเจ้าคนนั้นเหลือเกินเขาคงเกินได้นอนชมความ
เราคือคนสำคัญ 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 เราคือคนสำคัญ
เราคือคนสำคัญ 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 เราคือคนสำคัญที่ชาวโลกนั้นเฝ้ารอฝันใฝ่ ผู้สร้างตำนานอันเกรียงไกร
ผู้สร้างตำนานอันเกรียงไกร
จุติลงมาทำหน้าที่ต้นบุญต้นแบบ
ยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ข้าพเจ้าไว้ว่า
โปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ ต่อไปเรียนเชิญประธานบุญพิธีพระป่า ไกมิโคกีศิสวัยกาลเกตและ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ได้พี่ได้
อิมานิ
อิมานิ
คิลานเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาภิกขุ
身の回りのものすべてを僧侶の皆様に捧げます。私たちの捧げる
มาลาบุปผานิ
มาลาบุปผานิ
สัปปริวารา
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
สัปปริวารานิ
เตมาสัง
เตมาสังวะเก
ออกไปจากใจของข้าพเจ้า
ออกไปจากใจของข้าพเจ้า
และ
ระเบียบดอกไม้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวาร สา สาธุ สาธุ สาธุ072นะคะสาธุ
นะครับ
ตอนนี้นะคะ
ต่อไปวิดีโอนะครับ
ทาง Wat Phra Dhammakaya Yamanashi นะคะยังมี รูปธรรมจาก Wat Phra Dhammakaya
พระรัตนานะพระอาจารย์บรรจงได้ นำ สาธุ โมหนาบุญด้วยนะเอาร้านต่อมา
คือคนสำคัญ ที่โลกใฝ่ฝัน เฝ้ารอคอย หัวใจ ดวงน้อยๆเฝ้ารอคอย คนสำคัญ คุณ คือคนสำคัญ ที่จะสร้างสรรค์ โลกให้งาม อำไพ เป็นโลกชาวศิวิไล ที่ใครๆอยากได้พบผ่าน ดาราจันทร์ แสงนวลกระจ่าง สร้างโลกให้งามยามราตรี ต้นแบบ แห่งความดี สร้างโลกสุนทรีคืนและวัน นับจากวันนี้ นักสร้างบารมี พร้อมพลีหัวใจ ในการสร้างโลกใหม่ให้สดใส ด้วยคุณงามความดี
กองไทยนะกองข้างหลังนี่ ถ้าเป็นกองวัดอย่าพึ่งนะกองวัดเอาไว้ที่หลังเอาไว้ที่หลังถ้าโย072 สา
อาจสร้างโลกงามให้เชิดชันวิไล ขอเพียงแต่มีหัวใจ อยากให้โลกใส ด้วยแบบอย่างที่ดี นับจากวันนี้ นักสร้างบารมี พร้อมพลีหัวใจ ในการสร้างโลกใหม่ให้สดใส ด้วยคุณงามความดี นับจากวันนี้ นักสร้างบารมี พร้อมพลีหัวใจ ในการสร้างโลกใหม่ให้สดใส ด้วยคุณงามความดี และไม่หวั่นไหว ในการสร้างสิ่ง ที่ดี